สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้ กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญ 10 บาทนี้นะครับ ปีพศนี้ถือว่าเป็นปีพศที่มีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่ถือได้ว่า ทุกคนนั้นคงจะจดจำนะครับ คงจะจดจำเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับสำหรับเหตุการณ์ต่างๆของประเทศไทยเรานะครับ ปีพศ 2552 นะครับ ปีพศ 2552 นั้นนะครับ ทุกคนคงจะรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเรานะครับ จนลุกลามมาจนถึงในเวลาปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังคงหาทางออกของ ประเทศไม่ได้นะครับ นั่นก็คือการเมืองนั่นเองนะครับ ปีพศ 2552 นั้นก็มีการชุมนุมนะครับ ยืดเยื้อและทวีความรุนแรงขึ้น จนรัฐบาลอภิสิทธิ์นะครับ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในวันที่ 11 เมษายน ปีพศ 2552 ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี และยกเลิกประกาศดังกล่าวในวันที่ 11 เมษายน ปีพศ 2552 ต่อมาในวันที่ 12 เมษายน ปีพศ 2552 รัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความรุนแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี อำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอเมือง อำเภอบางพลี อำเภอพระประแดง อำเภอบางบ่อ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ อำเภอธัญบุรี อำเภอลาดหลุมแก้ว อำเภอสามโคก อำเภอลำลูกกา อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม และอำเภอวังน้อย อำเภอบางปะอิน อำเภอบางไทร อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อควบคุมสถานการณ์ ความไม่สงบ และมีการประทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกับกลุ่มผู้ชุมนุมบ่อยครั้ง จากนั้นเมื่อเหตุการณ์สงบลงรัฐบาลอภิสิทธิ์ประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2552 นะครับ นั่นคือเหตุการณ์ที่ทุกคนต้องจดจำนะครับ มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เป็นคำคอรหาต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเหตุบ้านการเมืองนะครับ คนเรานะครับ คนเรานั้นมันชอบมันรักมันไม่เหมือนกันเนาะ คนเรานั้นจะดีขนาดไหนนะครับ จะเลิศเลอ perfect ขนาดไหน มันก็ต้องมีคนเกลียดเหมือนกันนะครับ จะชั่วขนาดไหน มันก็มีคนรักเหมือนกันนะครับเป็นปกติของมนุษย์เรานะครับ แต่นะครับเราจะรักจะชอบอะไรก็ต้องดูนะครับ ต้องดูว่าความเหมาะสมต่างๆเนาะอันนี้ก็บังคับกันไม่ได้นะครับ ต่างคนต่างจิตต่างใจนะครับ เราไปที่เหรียญของเรานะครับ นอกจากประวัติศาสตร์แล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นประวัติศาสตร์ไปนะครับ ส่วนปัจจุบันเราค่อยไปหาวิธีการปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับ เหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2552 ด้านหน้า เป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ แบบพระเศียรใหญ่นะครับ ภายในวงขอบนั้น ก็จะระบุ ภูมิพลอดุลยเดชอีกฝั่งหนึ่งก็จะระบุรัชกาลที่ 9 นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะครับ อาจจะแตกต่างกันที่ดีไซน์หรือว่าความผิดปกติต่างๆ นั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ10 บาท แต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะส่วนเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนั้นเราจะเห็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนด้วยนะครับบางรุ่นบางพศนะครับที่เราเห็นวงขอบต่างๆ นั้นออกจะเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวราราม นะครับพระปรางนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าวัดแจ้งในสมัยก่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะนำเอาประวัติวัดแจ้งนั้นเอามาพูดคุย เพื่อแผ่พี่ๆน้องๆนะครับก็อาจจะเป็นการเล่าประวัติเพียงย่อๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้รำลึกและก็จดจำเอาไว้นะครับ อย่าให้ลืมนะครับสำหรับประวัติต่างๆนะครับ ส่วนภายในวงขอบนั้นก็จะระบุประเทศไทยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นอักษรเบล และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศ 2552 นั่นเอง ส่วนด้านล่างก็จะระบุ ชนิดราคานั่นเองนะครับ ก็คือ 10 บาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลข 10 ไทยและ 10 ฮินดูอาราบิก โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างตัวเลขนะครับ ปีพศนี้นะครับ พี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องจะเก็บสะสมก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ยังคงสภาพสมบูรณ์และสวยงามนะครับ ยังคงสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนั่นเองนะครับปีพศ 2552 ยอดการผลิต 59,107,733 เหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามสำหรับเหรียญใหม่ๆนะครับ เรายังคงหาสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามได้นั่นเอง ส่วนราคานั้นก็ ที่เขาประเมินเอาไว้เป็นราคาเบื้องต้นนะครับ หรือว่าราคา UNC นั่นเองนะครับ ก็อยู่ราวๆ60 บาทนะครับ นะครับ นั่นคือข้อมูลของเหรียญ10 บาท ประวัติความเป็นมาของปีพศนั้นนะครับ ของปีพศนั้นถือว่า ก็ เป็นประวัติที่ทุกคนนั้นต้องจดจำนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา 10 บาทปีพศนี้อาจจะไม่ต้องจดจำเหรียญเนาะอาจจะจดจำ ประวัติศาสตร์นะครับพี่น้องเหรียญนั้นจดจำซะก็ดีเนาะจดจำเหรียญก็ดีเหมือนกันนะครับ เราจะได้มีอะไรสวยๆงามๆนะครับ มีอะไรที่มันมีมูลค่าในชีวิตของเรา ในภายภาคหน้าที่มากกว่าประวัติศาสตร์ก็เป็นได้เนาะพี่น้องเอาละนะครับ ใครจะจดจำเรื่องอะไรก็ดีนะครับ จะทำอะไรก็ดีขอให้มีความรักความชอบเนาะทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ทำไปนะครับเป็นสิ่งที่ดี แก่ชีวิตเราทั้งนั้นนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับกาก้าพารวยก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ